ตรงนี้ ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราไปอ่ะมันเป็นพวกสวนสัตว์เสือ ตรงนี้ก็เป็นลิง มีทัวร์ พวกทัวร์มา อุ้ยเยอะว่ะ เนาะ คนมาเยอะ นี่พวกรถทัวร์เนี่ยมาเนี่ย มาแต่ว่ามองไม่เห็นสวนสัตว์ เออทัวร์มาเยอะว่ะ ออกมาแล้วนะจ๊ะ ไปดูลิงต่อ ร้อนจะเป็นลม คือร้อนมากอ่ะ เราจะมาดูลิงเจ๊ยกเจ๊ยก ทางนี้นะจ๊ะ เขาจับ ที่ดูลิงเนี่ยแยกไกลมากอ่ะ เนี่ยตรงนั้นมันเป็นสวนสัตว์ เสือใช่ไหม แล้วทางนี้ก็มาเป็นลิง เสือกับลิงไม่ถูกกัน มันก็เลยแยกกันเนาะ แยกห่างๆกันอะ เออ จริงด้วย โอ้โห รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนมาเยอะ ดูดิ นี่เรามาดูลิงนะจ๊ะ ต้นแอปเปิ้ล ดูดิ ต้นแอปเปิ้ลเนี่ย ตกเต็มเลย ลิงก็อยู่ธรรมชาติ เขากั้นอย่างดีเนาะ เออ เขาทำ เขากั้นดีมากเลยอ่ะ อุ้ยตูดแดง คืออีลิงตูดแดง มันมาหา เขามาหาเพื่อนมันนี่ไง เพื่อนมันใส่หมวก เฮ้ยกล้องคนนี้ใหญ่มาก คือตัวนี้ตูดแดงมาก นี่เพื่อนนางนั่งตรงนี้ เจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยก เนี่ยมันปีน ปีนขึ้น อันนี้ซื้อของฝากนะ พวกลิงอ่ะ เกี่ยวกับลิง คือเราปีเสือไม่ถูกกับลิงนะจ๊ะ เข้ามาก็มีไอติมมันร้อนไง นี่นะคะ ชมบรรยากาศ คือห้องน้ำเขาทำสวยอ่ะสะอาดอ่ะ ตามแมลงคือลิงชื่อมะขามนะคะ เนี่ย ลิงชื่อมะขาม หน้ามีหลายแบบ คือทำเป็นซุ้มอย่างนี้ดีมากเลยอ่ะ นั่งชิลๆตากแดดไป ฝรั่งเขาชอบไง เนี่ยเด็กก็จะมาเป็นกลุ่มๆใส่เสื้อเป็นสีส้มสีเขียวเป็นทีมอ่ะ เขาพาเด็กมาเที่ยวไง เป็นซอกๆ
หน้ามันดิ
มันกำไอ้ลอมบูตองเอ้ยมังคุดน่ะ ลอมบูตองอ่ะ มาแอบนะอย่ามาแอบนะแอบถ่ายอยู่นะ
ดูหน้าดิ
เออดูดูดูมันแอบดิ
ไหน
น่ารักอ่ะ
วิหาเหา
Viens, ça me gratte moi aussi, viens.
หน้าเหมือน
Celui-là.
หน้ามันเหมือนไอ้มังคุดน่ะมังคุดที่เรากินน่ะ
On dirait une, une pelote de laine.
คือแบ บดีอ่ะดูดิ คือนางแบบกระซิบกันอ่ะอย่าให้พวกมันถ่ายนะอย่าให้พวกมันถ่ายนี่อย่าให้พวกสองคนนี้ถ่ายนะ นี่จ้า ไปแล้วนะจ๊ะ นี่ แล้วไอ้จะเซลฟี่กับมัน ตัวสีแดงอ่ะสวยมันไปหลบ อยู่ตรงนู้นอ่ะเออเนี่ย
Ah, il est beau là-bas. Il y a un bleu là-bas.
มีบูด้วยเหรอ
Sifan.
สีเขียวสีแดงอุ้ยนกแก้วสวยอ่ะ นั่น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  เออเออเออ อุ้ยตัวสีแดงอ่ะ ร้องน่ากลัวมาก อุ้ยตัวสีแดงสวยอ่ะแล้วสีเขียวดูดิมันแอบอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้พวกนี้อีก เออเออเออ เออตัวนี้อยู่นิ่งมากเลย เป็นน้ำนะจ๊ะ ลิงมันมีหลายหน้าเหมือนคนอะมีหลายหน้า มองไม่ค่อยเห็น เฮ้ยดูหน้ามันดิ ไปหาเพื่อนนางนะจ๊ะ นี่เพื่อนของบิลลี่ ลาเวนเดอร์ คือดูบ้านดิ ปราสาท ปราสาท คือดีเนาะมีบ้านเนี้ย บ้านอยู่กลางน้ำนะจ๊ะ บ้านเป็น ฮะ มาดูลิงเราระวังโทรศัพท์แล้วนะ ต้องกำแน่นๆกระเป๋ากระเป๋าระวังลิง มันลุกตรงนี้ ต้องระวังโทรศัพท์ เดินตามลิง นี่นางหันตูดใส่นะจ๊ะ นางมอง นางมองเซลฟี่จ้า
อย่าหมออย่าไปจ้องมันเขาบอก
นางมอง ต้องหลบ ดูดูดู นางมองนะจ๊ะเขาบอกว่าให้ระวังอย่าไปจ้อง ต้องระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ มันฟอร์มมาใกล้ๆอ่ะ คือเยอะมากอ่ะดูดิ เชลี่ คือเยอะนะเนี่ยโมมันเหมือนไม้อ่ะ ต้องระวัง นี่สองตัว ข้างหลังเราอีกนะเยอะเลย นางเดินออกมาน่ะ ต้องมองซ้ายมองขวานะ มันมันชอบแอบมาข้างหลัง สู้กันจ้า เราถามลิงฝรั่งมันกินกล้วยไหม มันกำลังหาเหาบิลลี่ไปเรียกมัน ดูดิ
Je lui dis, vas-y, viens, viens plus près pour prendre la photo.
ตด ไอ้ทำคลิปนี่ทุกครั้งเวลาไอ้ทำคลิปทำไมอยู่ต้องตดด้วยไม่เข้าใจเลยอ่ะ คือนางตดใส่ลิงอ่ะ ลิงยังยังตกใจหนีไปที่อื่นอ่ะ ใหญ่มาก ดูดิ
ดูมันมองดิ
คนดูแลลิง มองอ่ะมอง คือนางอยู่บนหลังคานะจ๊ะ ค่อยๆเดินต้องระวังโทรศัพท์ ฮัลโหล อยู่ข้างบนอ่ะลาล่าอยู่แบบลิงเยอะมากอ่ะ มันหิวน้ำ
เหมือนคนอ่ะ
มาเถอะแล้ว นี่ น่าอะไรกินอ่ะ ฮะ คงมีอะไรอร่อยกินอ่ะ สิ ก็พวกเพื่อนมันตรงนี้ เฮ้ย ผีเสื้อสวยอ่ะเนี่ย คือเป็นปาร์คแบบใหญ่มากอ่ะ ธรรมชาติ ให้บิลลี่ทำบ้านเนี้ย อยู่แบบพอเพียง บันไดนะคะ บันไดบ้าน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาตับตบอยู่ นางคุยกับเพื่อนนางไงบิลลี่อ่ะ บิลลี่คุยกับเพื่อนเข้าใจนะ
Ouais.
มาหาเพื่อน
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
Faut descendre?
มี
Reste ici.
น้ำหมดนี่
Quand il y en a, on t'en donne, t'en veux pas. Quand il y en a plus.
นี่เขามาดูแลลิง อ๋อ เขาให้อาหารลิง คือตัวใหญ่มาก
ไหนเขาให้อาหารประมาณ
ดูดิเขาให้อาหารลิงมันรู้งานอ่ะ ดูดิ โอ้ my god
Oh, c'est magnifique.
อุ้ย สวยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
Alors, bonjour à tous, bienvenue euh, au territoire des sur ces singes. Donc, tout d'abord, vous avez dû déjà les croiser à votre arrivée, puisqu'on a deux
On voit, on voit. Laisser la place aux autres.
ทำไมหรอ
groupes de terre de vue un peu plus isolés, puisque vous, les mâles, ils peuvent atteindre une trentaine de kilos pour les plus gros, et puis les femelles, c'est divers par rapport aux autres que vous avez pu observer à Terre de Singes ou même ailleurs. Hein. Euh, ils vont pas vivre en, en couple, ils vont vivre en harem. Alors un harem, c'est quoi? C'est un papa, plusieurs mamans et plein de bébés. Alors justement, par rapport à, à ça, donc euh, ces harems vont euh, de temps en temps s'associer entre eux.
หนึ่ง ตัว สองตัว
Ils vont faire la nature en Éthiopie, leur pays d'origine.
นั่นอีก สอง สี่ ตัว
Ça va être euh, donc des groupes qui peuvent aller jusqu'à cinq cents individus. Mais ça va également varier quand elles ont un bébé à l'intérieur du ventre, quand elles sont gestantes.
บนธรรมชาติ
Et euh, du coup, le mâle, lui, il va pouvoir savoir avec qui il va pouvoir s'accoupler pour faire euh, d'éventuels petits. Alors justement, pour la reproduction, il va y avoir un petit tous les deux ans qui peut naître.
ใหญ่ ไม่ได้
Et euh, le fait d'être plutôt, il est plutôt en bonne santé. Donc ça, ça a un intérêt pour les femelles, parce que comme ça, il va pouvoir mieux défendre les...
Les autres mâles?
Pardon ?
Les autres?
Alors les autres mâles, éventuellement, oui. Il y a ce qu'on appelle les maris, et ben vous avez
ดูผมมันดิ
plutôt euh,
เท่ไหมล่ะ
euh, du kidnapping. Ils sont tous matures sexuellement, c'est-à-dire qu'ils vont avoir aux alentours de sept ans, voire sept ans et plus.
ดูดิ ตรงข้างหน้าท้อง มันเป็นสีแดงอะ
Et c'est l'âge à laquelle, chez les géladas, les garçons en tout cas, sont prêts à faire des bébés. Chez les femelles, c'est beaucoup plus tôt, c'est aux alentours de trois ans et demi, euh, quatre ans.
อ่ะ กินไหม ลิงนี้มันบอ กว่าไม่กินหรอก
Donc, il va se défendre
มันสั่น หัว
contre les autres mâles.
ไว้แล้วก็ไป
Il va se défendre aussi contre d'autres
เนี่ย มันเดินหนีไปหาอีตัวนี้
euh, animaux.
Et notamment, euh, il y a quelques années, il y avait la panthère ici qui côtoyait un petit, un peu son territoire.
อุ้ย ปลาดู ศอกไปโดน
Donc euh, forcément, il devait euh,
เนี่ย
euh, défendre ce carnivore euh,
มันก็ตามมาอีก อีตัวนั้นมันก็
assez rapide. Et c'est pour ça que d'ailleurs, il va avoir ses grandes canines.
เดิน หนี ตัวนี้เดินหนี
Alors vous le voyez peut-être pas parce qu'il nous tourne le dos, mais vous verrez tout à l'heure, euh, par exemple, ils vont euh, se recoucher éventuellement pour faire la sieste, et cetera.
อีตัวนี้มันเดินหนี มันมาหาคน นี้ เนี่ย
Ils vont bâiller et vous verrez que les grands
อีตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ นี่เรามาตะกี้เราไปตรงเสือนะคะ ได้มาลิง แหล่งลิงนะจ๊ะ ฮะ เดี๋ยวค่อยกิน อุ้ย เสือไม่ถูกกับลิงเขาเลยแยกกันไกลไกล ถ่ายดิถูกกับลิงเด้อแต่ก็ถ่ายรูปกับลิง มาถ่ายกับนกแก้วดีกว่า ตูด เอ้า ลืมกด โอ๊ย คือเหนื่อยแล้วอะ อย่างนี้ดีเนาะ นี่หน้าต่างไหม กลับแล้วจ้า เดินจนขาลากอะ ถ่ายทุกมุม แดงๆเลย นี่เขาปลูกเองนะเป็นฟาร์มอ่ะ
Ouais, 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 la pastèque, ça m'intéresse.
อันนั้นน้ำผึ้งนะ เมียนเนาะชลี
D'accord.
อุ้ยสตรอเบอรี่
Le chariot.
นี่เขาเป็นปาร์คไง
Et les pastèques, elles sont déjà prises.
เรามาฟาร์มผักผลไม้ที่เขาปลูกเองนะ เนี่ยเขาปลูกเองแล้วเขาก็ให้คนเข้ามาซื้อนะคะนี่ไก่ ช่างเป็นกิโล อันนี้อะไรนะ ผักไอ้
ต้องจ่ายนะ
จ่ายดิ
ที่เลย
ฟักทองเล็ก บิลลี่จะมาดูแตงโม คือมันจะสามมาทางนี้แล้ว หนึ่งยูโรยี่สิบ ทำซุปไง
มาเอง
ฟักทอง
เป็นอันเดียว
เอาที่รักทำไมยูไม่เอาวิกอะ
ที่มีไข่อยู่ข้างในอ่ะ
มีหอมแดงหอมใหญ่นะจ๊ะปลูกเองดูดิ
มาที่มีไข่อยู่ข้างใน
Oignon rouge.
มีซื้อไหม
มาดิปาเซ่
นี่ซื้อนี่นี่
ไม่เอาเขียวเขียวอ่ะ
Non, un kilo, hein.
นั่นน่ะนู่นนู่นนู่นเนี่ยนั่นนั่นน่ะอะไร
C'est un kilo, hein.
อันนี้มันสีเขียวอ่ะ
ปลูกเองนะจ๊ะ มันซื้อมีเมซงอ่ะ คือมันฝรั่งเหมือนขิงอ่ะขิงแง่งๆปลูกเองดีเนาะแล้วให้คนมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อชั่งกิโลเอามีขาย อุ้ยมีสิบคู่น่ะ เราซื้อแตงโม
คนเยอะ
ซื้อไอ้นี่ บวบหวานที่เขาปลูกเองนะ สิบยูโรไม่มีนี่ไง
Thanks.
นี่นะคะ เขาก็จะเอารถเนี่ย ไปเก็บของที่ parc เลยนะว่าอยากได้อะไรอ่ะ มีแอปเปิลมีผลไม้มีไข่แล้วก็มาชั่งกิโลแล้วก็จ่ายตังค์คือดีมาก เนี่ยอยากมีฟาร์มอย่างเงี้ย ปลูกผักแล้วให้คนเข้ามาซื้ออ่ะ นี่นะจ๊ะทางเข้า เป็นสตรอเบอรี่ ถ่ายรูปกับแอปเปิล เดี๋ยวคุณสามีจะมารับแล้ว นี่นะคะ คือที่นี่เขาว่าขับรถให้ระวังสี่สิบดีกรีนะคะมาตั้งแต่แปดโมงเช้า กับสิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนาะ กับบ่ายสอง คือร้อนอ่ะ นี่ดีอ่ะมันจะติดมันไม่มีสะพานลอยข้ามใช่ไหมแต่ว่ามันจะติดว่า มันจะติดป้ายว่าให้คนข้ามเขาก็จะเห็นคนปุ๊บเขาจะจอดแบบไกลมากอ่ะเนาะจอดแต่ไกลแล้วให้คนข้ามเลยอ่ะ เนี่ยให้ระวังกวางนะจ๊ะแถวนี้เขาจะติดป้ายบอกให้ระวังกวางข้าม